สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องยนต์สันดาปภายนอกนะคะ
ประวัติความเป็นมาของเครื่องยนต์สันดาปภายนอก เครื่องยนต์สันดาปภายนอกมีรากฐานมาจากแนวคิดการใช้พลังงานความร้อนเพื่อผลิตแรงกลตั้งแต่สมัยโบราณ ได้รับการพัฒนาและใช้งานอย่างจริงจังในช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรม โดยเฉพาะเครื่องจักรไอน้ำ เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาเครื่องจักรกลยุคใหม่ ก่อนการถือกำเนิดของเครื่องยนต์สันดาปภายนอกในศตวรรษที่ 20
ส่วนประกอบนะครับ 1. แหล่งกำเนิดความร้อน เป็นที่เผาไหม้เชื้อเพลิง เช่น เตาเผาถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซ หรือแม้แต่แสงอาทิตย์ ทำหน้าที่ให้ความร้อนกับสารทำงาน 2. หม้อน้ำหรือหม้อกำเนิดไอน้ำ ใช้ถ่ายเทความร้อนจากการเผาไหม้ไปยังสารทำงาน เช่น น้ำ ทำให้กลายเป็นไอน้ำแรงดันสูง 3 นะครับ สารทำงานของเหลวหรือก๊าซที่รับความร้อน เช่น น้ำ ไอน้ำ อากาศ หรือก๊าซเฉย เป็นตัวกลางถ่ายพลังงานความร้อนไปสู่พลังงานกล 4 นะครับ กระบอกสูบและลูกสูบ หรือกังหัน ส่วนที่สารทำงานขยายตัวแล้วผลักให้เกิดการเคลื่อนที่เชิงกล เช่น ลูกสูบในเครื่องจักรไอน้ำ หรือใบพัดในกังหันไอน้ำ 5 นะครับ เพลาหรือข้อเหวี่ยง แบ่ง
หลักการ 1 การเผาไหม้เกิดขึ้นภายนอกเชื้อเพลิง เช่น ถ่านหิน ฟืน ก๊าซ น้ำมัน ภายนอกกระบอกสูบหรือห้องทำงาน ความร้อนที่ได้จะถูกถ่ายเทไปยังสารทำงาน เช่น น้ำ อากาศ หรือก๊าซอื่นๆ 2. การเปลี่ยนสถานะหรือการขยายตัวของสารทำงาน น้ำที่ได้รับความร้อนกลายเป็นไอน้ำ หรือก๊าซในกระบอกขยายตัวเมื่อได้รับความร้อน 3. การเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนเป็นพลังงานกล สารทำงานที่ขยายตัวจะดันลูกสูบหรือหมุนกังหันให้เคลื่อนที่ 4. การระบายความร้อนและหมุนเวียนกลับ หลังจากทำงานเสร็จสารทำงานจะถูกควบแน่นกลับเป็นไอน้ำหมุนเปลี่ยนแล้วนำกลับไปใช้ใหม่
ข้อดีข้อเสียของเครื่องยนต์สันดาปภายนอก 1. ความทนทาน การเผาไหม้เกิดขึ้นภายนอกเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จึงไม่สึกหรอจากการเผาไหม้โดยตรง ทำให้อายุการใช้งานยาวนานกว่า 2. เสียงรบกวน การเผาไหม้ที่เกิดขึ้นภายนอกทำให้เครื่องยนต์สันดาปภายนอกมีเสียงรบกวนที่ต่ำกว่าสันดาปภายใน 3. มลพิษต่ำ เครื่องยนต์สันดาปภายนอกบางประเภทสามารถปล่อยมลพิษต่ำกว่าเครื่องยนต์สันดาปภายใน ส่วนข้อเสียสันดาปภายนอก 1. ประสิทธิภาพต่ำ มีประสิทธิภาพต่ำกว่าเครื่องยนต์สันดาปภายใน เนื่องจากมีการสูญเสียความร้อน 2. ขนาดใหญ่และซับซ้อน เครื่องยนต์สันดาปภายนอกมีขนาดใหญ่และโครงสร้างที่ซับซ้อนกว่าสันดาปภายใน 3. ต้องการการบำรุงรักษา แม้ว่าสันดาปภายนอกมีความทนทาน แต่ก็ต้องการการบำรุงรักษา 4. ความร้อนสูง เครื่องยนต์สันดาปภายนอก อาจมีอุณหภูมิทำงานสูง ทำให้ต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้งาน
เกี่ยวกับเรื่องอุณหพลศาสตร์ การรับพลังงานความร้อนเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงภายนอก ไปยังความร้อนถูกถ่ายเทไปยังสารทำงาน เช่น น้ำกลายเป็นไอน้ำ อากาศ หรือก๊าซอื่นๆ เมื่อสารทำงานได้รับความร้อน อุณหภูมิและความดันจะเพิ่มขึ้น สารทำงานขยายตัวและดันลูกสูบหรือกังหันไปยังเกิดงานกล การคายความร้อน
หลังจากทำงานสารทำงานต้องถูกกระทำให้เย็นลง เช่น ไอน้ำกลั่นเป็นน้ำ การคายความร้อนนี้เกิดขึ้นในคอนเดนเซอร์การหมุนเวียน สารทำงานจะถูกปั๊มกลับไปยังหม้อกำเนิดไอน้ำเพื่อรับความร้อนใหม่ ทำให้ระบบทำงานแบบวงจรอุณ
ตัวอย่างเครื่องยนต์สันดาปภายนอก 1. ได้แก่เครื่องจักรไอน้ำ เครื่องจักรไอน้ำใช้หม้อน้ำต้มน้ำให้กลายเป็นไอน้ำร้อน ไอน้ำไปดันลูกสูบหรือกังหันไอน้ำให้เกิดการเคลื่อนที่ตัวอย่างเช่น เครื่องจักรไอน้ำในอดีต 2. กังหันไอน้ำใช้ในโรงงานพลังงานความร้อนหรือพลังงานนิวเคลียส ไอน้ำแรงดันสูงหมุนใบพัดกังหันเพื่อผลิตไฟฟ้า 3. เครื่องยนต์สเตอร์ลิงใช้ในการขยายและหดตัวของก๊าซภายในกระบอกที่ทำให้เกิดความร้อนและเย็นสลับกัน และเกิดประสิทธิภาพสูงบางเงื่อนไข 4. กังหันก๊าซสันดาปภายนอก ใช้ในความร้อนการเผาไหม้ภายนอกทำให้เกิดอากาศหรือก๊าซร้อนขยายตัวหมุนกังหัน
การนำไปใช้ประโยชน์ เครื่องสันดาปภายนอก ถูกนำไปใช้ได้หลายรูปแบบ เช่น รถจักรไอน้ำ ใช้หม้อไอน้ำให้กลายเป็นไอน้ำความดันสูง ไอน้ำดันลูกสูบเคลื่อนที่หมุนล้อรถไฟ ประโยชน์ ใช้ในการขนส่งสินค้าและผู้โดยสารในอุตสาหกรรม 2. เครื่องกลไฟใช้ไอน้ำดันลูกสูบหรือกังหันขับเคลื่อนไฟจากน้ำ ประโยชน์ใช้ในการเดินเรือขนส่งทางทะเลในอดีต ก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้เครื่องดีเซล